โอเคนะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ
This just in.
อยู่กับผม นะ
A griefer has been destroying nearby towns and cities.
กิวเกม เมอร์นะ หลังจากที่ห่างหายไม่ได้ลงคลิปเป็นหลายวันนะ
All citizens evacuate to the city vault immediately.
นะ
This is not a drill.
หลังจากที่ ห่างหายไม่ได้ลงคลิปนะ
I repeat,
เพราะ
this is not a drill.
ขี้เกียจฮะ หนาวจนไม่อยากจะทำอะไรเลยนะ นะ เอออะไรครับ มีอะไร ไม่ใช่กูทำไม อะไรครับ โอเคนะ โอเคนะ เมื่อกี้มีคนทักมานะ ยิงนะครับ ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ มาแล้วนะ แต่ผมยังมาเล่นนะ อยากมาเล่น อยากมาเล่นเซิร์ฟเวอร์เกมนะที่ ขาขายไปนานนะ โอ้ยผมได้เล่นนับ หลายนับหนึ่งอาทิตย์เลยนะ บอกเลยนับหนึ่งอาทิตย์ นะเพราะ ขี้เกียจนะไม่อยากทำอะไรสักอย่างเลย นะ อีกหนึ่งอาทิตย์ครับถึงจะเริ่มฮะ เมื่อกี้ไปซ้อมมามันเล็กน้อยนะ เออ ถ้ามีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้อยู่หน้าทีวีนะ โอเคนะ มีเสียงการ์ตูนอะไรเข้าไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคนะ ครึ่งนาที นี่ได้เป็น วี ไอ พี ครับ ผมไม่ได้ซื้อผมไม่ได้ซื้อ วี ไอ พี นะ เป็นแค่โดนเลือกเท่านั้นเองนะ ตอนเนี้ย โอ้ โอเคเห็นครับ เพนเพนครับ อันนี้เพน อุ้ยอะไรติดหน้าจอโอแป๊บนะ โอเคหาละ ในการเล่น นะครับเซิร์ฟเกมนะผมจะขอใช้เป็นแบบอย่างนี้แทนนะ แทนการใช้เป้านะ นะ รู้สึกว่าจะใช้นี่รู้สึกว่าจะ ทุยรู้สึกว่าทุยรู้สึกว่าจะ ถนัดกว่าอุ้ยทำไมทำไมมึงเร็วจัง อะไรอะไรมึงไม่รู้แล้วว่ากูเป็นใคร มึงไม่รู้แล้วว่ากูเป็นใคร มึงไม่รู้แล้วกูเป็นใคร โอ้ไม่ตกนะ เออเออเออไม่ตกนะ โอเค นะครับ โอเคนะ โอ้ Oh shit. Oh shit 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 the fuck. Oh my god shit. โอ้ยลูซี่โว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงเอ้ยเช็ดหน้าจอ โอ้ย ขึ้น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  ติดครับตอนนี้ติด ล้มดักควายจริงเลยกู นะฮะ
Thanks for watching, my shiners. Um,
อีกหก นาที
this parody took us literally, Freddy and I and the whole staff, a year to create this. Yes, one year.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครตีกูอุ้ยอุ้ย
And you know, to celebrate that, um, we're gonna be giving out two Minecraft accounts, uh, premium accounts.
อุ้ยอุ้ย เอาไปเอาไปอย่ายุ่ง อย่ายุ่งอย่ายุ่งกับกู
So all you need to do is hit that like button and comment what was your favorite scene to win this Minecraft account.
อือหือ มึงมาควบสองแล้วนะไอ้สัส
And make sure you subscribe to me and Freddy and everyone in the description
เฮ้ยช่วยกู ดิ
for helping us in this amazing project. But yet again, thank you for watching, guys.
เอ อนี่ แหละ
Oh, and finally, um, there'll be another parody and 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 the next month, I think, for Freddy's parody.
เฮ้ย เอาเก็บ เอ้ย เอา
So make sure you check that out.
เผา ครับตอนนี้
And bye. Bye.
นี่ What ตรงนี้นะ ฮะ โอเคนะ มีคนมาครับ
This just in. A griefer has been destroying nearby towns and cities. All citizens evacuate to the city vault immediately.
อ่ายังไงยังไง
This is not a drill. I repeat,
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
this is not a drill.
อะไรยังไง มึงถึงไม่ติดใยแมงมุม โอเคครับสำหรับที่นี้บ๊ายบายครับ